โย วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับเกม Dungeon Quest แต่วันนี้นะครับผมผมจะมาสาธิตวิธีทำให้เราเก็บ candy ได้อย่างไวที่สุดเลยนะครับผมแบบเป็น map ที่เก็บที่ไวที่สุดนะครับผม map ที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือ map Winter Outpost นั่นเองครับผมเราเล่นแบบไหนก็ได้ครับผม นี่ไปเลยโอเคลุย โอเคครับผมเรามาอยู่ใน map Winter Outpost แล้วนะครับ สาเหตุที่ว่าทำไมผมใช้ map Winter Outpost นะครับผมเพราะว่า map Winter Outpost นะครับผมเป็น map ที่มีระยะทางที่สั้นที่สุด เหมาะสำหรับการที่จะเรามา ฟาร์มอะไรหรือว่าเล่นให้จบไวๆในแต่ละด่านนะครับเพราะว่า candy ที่เราจะได้นี้มาจากการเล่นจบ dungeon ในแต่ละด่านเท่านั้น และแนะนำอีกนิดนึงนะครับก็คือ skill skill ที่ผมใช้จะใช้วันนี้ก็คือ skill นี้ครับ Pulse Wave Pulse Wave นะครับผมเป็น skill ที่ทำให้เรา มี speed ที่เพิ่มขึ้นด้วยทำให้เราวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยครับ โอเค เริ่มจับเวลานะครับผม เวลาของด่านนี้เริ่มที่สิบนาทีนะครับผมเราจะมาดูว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดกี่ นาทีนะครับผมในการจบด่าน เออเตอเตอเตอ โอเคโอเควิ่งไปเรื่อยๆ อย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไปเลยครับพี่โอ้ยติดนิดนึง โอเคตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าแบบ Winter Outpost นะครับผมมันจะไม่มีบอสเลย จะมีบอสคือตัวท้ายแค่ตัวเดียวเองไม่เหมือนกับด่านอื่นที่จะมีทั้งหมดสามบอสนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นด่านของเลเวลเลเวลต่ำด้วยครับผมก็คือเราไม่ต้องมาหลบไม่ต้องมาอะไรเลย วิ่งตรงยาวๆได้อย่างเดียว ก็คือวิ่งยาวๆไปเลยครับ โอ้ยลืมกด โอเคผ่านไปหนึ่งนาที โอเคตอนนี้มาถึงบอสแล้วครับ จะเห็นว่าประมาณหนึ่งนาทีสิบวิเนี่ยครับผมเรามาถึงบอสเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บเรียบร้อยบอสตาย เราใช้เวลาไปแค่หนึ่งนาทีกับสิบสี่วินาทีเองนะครับผมทำให้เราได้ candy เพิ่มมาละ
Easy!
โอเคครับผม เราจะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ map ไหนดีที่สุด map Winter Outpost ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีนะครับผมในการจบด่าน ดังนั้นถ้าเราเล่นแบบนี้ Winter Outpost ไปเรื่อยๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับถ้าเท่ากับว่าเราจะมีโอกาสเล่นได้ถึงประมาณ เกือบ สี่สิบ ห้าสิบรอบเลยนะครับผมทำให้เราได้ candy ประมาณห้าร้อย ต่อหนึ่งชั่วโมงครับผม ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครสนใจจากฟาร์ม candy ลองไปใช้วิธีนี้ได้เลยครับผมแล้วก็มาแชร์กันนะครับว่า ใครได้ candy มากสุด ในหนึ่งชั่วโมงนะครับผม แต่วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ